สวัสดีค่ะ วันนี้ <laughs> มีปัญหานิดหน่อย เนี่ยค่ะ ตัวนี้คือตัวปัญหา ดูหญ้าในสนามก็เต็มไปหมดแล้ว เราต้องการตัดหญ้า แต่ปรากฏว่าตัวนี้มันติด มันไม่ติดค่ะ แล้วเราไม่รู้จักเลยว่าจะทำยังไง ไม่รู้ว่าจะทำยังไงเขาไม่เคยทำเลย ตอนสามีอยู่ มีแต่สามีเป็นคนซ่อม เรามีหน้าที่อย่างเดียวคือ ดึงให้มันติดแล้วก็ตัดหญ้า แต่วันนี้ปัญหามีเยอะค่ะ ทำยังไงก็ไม่ติด ดึงยังไงก็ไม่ติด ขอสามีค่ะ สามีกำลังจะเข้านอนอยู่ที่เมืองไทย เราก็เล่าเหตุการณ์ให้เขาฟังว่ามัน smoke มันคำขึ้น smoke มันมาเยอะ มีควันขึ้นเยอะ แล้วก็โมไปแล้วข้างหน้า แต่พอเราหยุดปุ๊บ มันไม่ติดอีกเลย สามีบอกว่า โอ้ย สงสัยมันจะเสียแล้วจ้า เครื่องมันคงพัง แต่เราก็มาดูดูจริง ๆ มันก็ไม่ซื้อมานานแล้วก็จริงอะ่ะ แต่มันก็ยังดูดีอยู่นะ มันไม่น่าจะพัง แล้วอีกอย่าง เราไม่อยากจะเสียเงินไปซื้อใหม่ ไม่รู้กี่ร้อยบาท ตอนนั้นซื้อแค่130 บาท กี่ปีที่แล้วอะ5 ปี6 ปีที่แล้วอะแต่ตอนนี้ไม่รู้มันราคาเท่าไหร่ แต่พูดถึงมันก็ทนนะคะเนี่ย ใช้มาตั้งหลายปีแล้วเนี่ย เราก็เลยไปดู YouTube ค่ะ ไปศึกษาใน YouTube ว่า เอ๊ะ Lawn mower ไม่ติดเนี่ยมันจะทำยังไง ก็เลยลองมาดูเขาบอกว่าบางทีมันก็ซ่อมได้ง่าย ๆ เราก็มาเริ่มเลยค่ะ มาตรวจดูว่า ตัดเครื่องตัดหญ้าเราเป็นไร เดี๋ยวจะลองไปดูว่าสาเหตุมันคืออะไร อย่าไปเลยนะคะ อันแรกที่เราจะตรวจคือตัวนี้ค่ะ นี่ไม่รู้เขาเรียกอะไรด้วยซ้ำเพราะเราไม่เคยทำเปิดดู ปรากฏว่าในนี้มันสกปรกมาก มีเศษหญ้ามีอะไรเยอะแยะจะเอาออกมา จะเอาออกมาตรวจดู เนี่ยจะเอามาตรวจดูจะลองเอามา clean ดู เราจะเอากลับเข้าไปเหมือนเดิม ถูกหรือเปล่าทำไปอย่างนั้นแหละ ดีกว่าไม่ได้ทำเนาะเราก็ไม่อยากจะทิ้ง เพราะของที่นี่อะไรไม่ดีเขาก็โยนทิ้งกันหมด เราคนไทยอะไรเราก็อยากจะซ่อมเนาะมาเช็ดทำความสะอาดให้มันออกให้หมดเนี่ย dirty ยังไงอ่ะ dirty เลยมันเยอะแยะเลยนะสกปรกค่ะ สกปรกมา clean ออกให้หมด ใส่เนาะ มาคลีนให้มันหมดเลย เฮีย เวลาสามีมีสามีก็พึ่งแต่สามีไม่รู้เรื่องเลย นี่ตอนเขาไม่อยู่เราต้องทำเองไหมเนี่ย Survivor I am a survivor without my husband เนาะถูกไหมเนี่ย ใส่คืนเข้าไป มีรู รูที่หนึ่งรูที่สอง ใส่เข้าไปในรู อย่าหัวเราะเด้อคนทำเป็น ไม่เคยทำ เห็นไหมจิตได้เลย เยี่ยม เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมเสร็จได้แล้ว ดูสิโอ้โห หญ้าเยอะเดี๋ยวจะคลีนมันออกให้มันหมดเนาะ โอ้เต็มไปหมดเลยเนี่ยหญ้าพอเราตัดหญ้าเราไม่เคยล้างเนาะ ความผิดของเราไหมเนี่ย เนาะน่าจะใช่ เราไม่ได้ดูแลรักษาที่ดี ตัดหญ้าแล้วเราควรจะล้างเนาะ มักง่ายเด้เนี่ย
Can't think. What am I supposed
มีออกมาจาก Lawn mower ของเราเยอะแยะเลย หญ้าแห้งๆกันเนาะ มีหน้า มันแห้งติด เต็มไปหมดเลยแล้วเขาบอกว่าการที่เราเอา
What am I supposed to do?
Lawn mower ขึ้นให้เป็นอย่างนี้มันเป็นการ ปรับสมดุล
I can't.
น้ำมันอะไรของเขาเราก็ไม่เข้าใจนะแต่ก็เราจะลองทำดู เดี๋ยวไปลองติด lawn mower ดูสิ สาธุขอให้ติดเด้อ อยากซื้อใหม่ ยัง โอ้ ใจมากเดี๋ยวจะลองอีกทีแน่ใจเพื่อความแน่ใจเนาะ โอ้เก่งขนาดนั้นนะว่าเรา